สวัสดีค่ะ สวยเลิศเชิดอะไรไปเลยดี คิดดีทำดีและมีบุญวาสนา ทั้งสวยทั้งรวยผลที่ตามมา เอามาเอามาใครอย่าเป็นแบบฉัน จักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มา ที่ปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พัน ทั้งสวยทั้งรวยผลได้ดังฝัน ทุกคำอธิษฐานฉันก็เลยเป็นจริง ตายไม่กลัว กลัวจะอดตาย ก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว กลัวไม่จริง กลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวยเลิศชัดอเลิศอเลิศอะไรก็เลยบังเกิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้ สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัดอเลิศอเลิศอะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล กราบสวัสดีทุกท่านค่ะกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะกราบสวัสดีร่วมตึกกันอีกทีนะตรงนี้นะคะ Day นี้ Day ที่สิบเก้าแล้วนะคะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะสร้างอาชีพเป็นเห็นรายได้อย่างแน่นอนวันนี้กับทางลัดกฎจักรวาลและแรงดูดค่ะยังส่งต่อแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดูดให้กับเพื่อนๆค่ะซึ่งยี่สิบเอ็ดวันนี้เราเดินทางมาถึง Day ที่สิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงไม่กลัวกลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวยเลิศชัดอเลิศอเลิศอะไรมันเกิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัดอเลิศอเลิศอะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน เลิศชัดอเลิศอเลิศ ดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัดอเลิศอเลิศอะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล โอเคนะคะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะกราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะก็อย่างงอแงงอแงกันเลยจ้ะนะคะ Day นี้ Day ที่สิบเก้าแล้วช่างรวดเร็วเหลือเกินค่ะสำหรับหัวข้อวันนี้สร้างรายได้เป็นนะคะเห็น นะคะเรียกได้ว่านะคะสร้างอาชีพเป็นเห็นรายได้วันนี้กับการใช้กฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆค่ะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำนะคะมันสามารถทำให้เรานะคะถึงหรือว่าในสิ่งหรือในเป้าหมายที่เราทำได้ไหมวันนี้เราไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆค่ะแล้วเรามาโปรแกรมจิตแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นก็คือเกิดจากการมีงานทำด้วยวันนี้สิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะเมื่อสิ่งที่เราโปรแกรมแต่งานที่เราทำค่ะมันยังมีเพดานรายได้หลายๆคนบอกว่าพี่คะหนูปรารถนาเงินล้านวันนี้พอถามกลับไปว่าเฮ้ยวันนี้เราทำงานอะไรอยู่ซึ่งไม่แปลกค่ะทำไมคะเราต้องรู้เทรนปัจจุบันด้วยค่ะว่าเทรนนี้การที่จะสร้างรายได้ได้ง่ายๆค่ะแม้เพียงเราไม่มีเงินทุนนั่นก็คือจากนะคะโลกออนไลน์วันนี้กับการตัดสินใจเข้าโลกออนไลน์เราจะเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่นะคะเขาเรียกได้ว่าไปพร้อมกับโลกหรือเราจะเป็นคนหนึ่งที่นะคะรอให้โลกเปลี่ยนแปลงไปก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนตามโลกซึ่งวันนั้นเราอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้วันนี้กับการตัดสินใจเข้าสู่โลกโลกออนไลน์หลายคนอาจจะบอกว่าพี่คะหนูไม่มีเงินทุนวันนี้กับการเปิดใจในการเรียนรู้และลงมือทำนะคะหรือว่าในการพัฒนาตัวเองซึ่งทุกอย่างเกิดจากการพัฒนาตัวเองวันนี้ นะคะเราไม่มีก้าวแรกแล้วเราจะมีก้าวที่สองก้าวที่สามได้อย่างไรวันนี้กับการใช้กฎแรงดึงดูดค่ะหรือว่านะคะงานของเรามีผลมากๆนะคะขออนุญาตนานะคะเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่หนึ่งค่ะว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะกราบสวัสดีทุกๆคนเลยเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะก็อย่างงองแงงงอแงกันเลยจ้ะ
หรือเปล่านะคะกราบสวัสดีทุก
ขออนุญาตนะคะแบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ
คนเลยเห็นใครบ้าง
ขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ แม้แม้ทำอะไรนะคะขออนุญาตนะคะแบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะกับการก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ค่ะซึ่งเรานะคะหรือว่านะคะเราต้องต้องรู้เทรนโลกด้วยค่ะว่าเฮ้ยนะคะธุรกิจอะไรนะคะที่ไม่เข้านะคะโลกออนไลน์ธุรกิจนั้นนะคะเขาเรียกได้ว่านะคะคุณอาจจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ตกรุ่นก็ได้วันนี้กับการก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ค่ะนะคะ นะคะไม่แปลกค่ะทำไมคะการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ค่ะเราใช้เรียกได้ว่าเป็นการที่ลงทุนนะคะต่ำที่สุดแล้ววันนี้กับการที่เราเจอกันตรงนี้นั่นก็คือเกิดจากการที่เรานะคะมีสัญญาณ Wi-Fi มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะวันนี้กับการที่เราใช้ Facebook แล้วเราจะสร้างรายได้ได้อย่างไรบ้างกับโลกออนไลน์วันนี้กับหัวข้อสร้างอาชีพเป็นเห็นรายได้ในสิ่งที่เราโปรแกรมทุกอย่างค่ะนะคะทุกอย่างนะคะ มันจะไม่เกิดหรือว่าเฮ้ยมันไม่มีใครที่ประสบผลสำเร็จคนไหนที่นะคะนั่งนอนอยู่เฉยๆค่ะแล้วเราเกิดรายได้วันนี้กับการลงมือทำของเรามันสำคัญมากๆที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อเราตัดสินใจค่ะที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะสิ่งหนึ่งคุณต้องรู้เลยค่ะนั่นก็คือทำไมคะตามเทรนโลกวันนี้อะไรที่มันตามเทรนโลกเราควรรู้และเราควรที่จะเรียนรู้กับคนที่ประสบผลสำเร็จจริงๆสิ่งหนึ่งนั่นก็คือมันเกิดจากทำไมคะต้องกล้าก่อนวันนี้กับการก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ค่ะเมื่อเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะกล้าลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำค่ะวันนี้ถามก่อนว่าเราจะนะคะ กล้ากล้าทั้งๆที่นะคะกลัววันนี้กับการผ่านความกลัวค่ะหลายๆคนบอกว่าพี่ขาหนูกลัวในการเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งไม่แปลกค่ะเพราะคนธรรมดาล้วนกลัวในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะหรือวันนี้หากเราตัดสินใจที่จะก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์สิ่งหนึ่งเราต้องทำค่ะเราต้องทำในสิ่งที่แปลกกว่าคนอื่นหรือเราต้องลุกขึ้นมาทำนะคะในสิ่งที่เราไม่เคยทำค่ะวันนี้กับการตัดสินใจเข้าโลกออนไลน์เมื่อเราตัดสินใจแล้วสิ่งหนึ่งที่เรานั่นก็คือต้องกล้าก่อนไม่ว่าจะเป็นนะคะกล้าออกมาทำในสิ่งที่แตกต่างนอกคือทำในสิ่งที่แตกต่างที่เราไม่เคยทำวันนี้กับความกล้าของเรากล้าทั้งทั้งที่ทำไมคะ กล้าทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อมมันไม่มีความพร้อมจริงค่ะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรามีแต่ความว่าเฮ้ยฉันนะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วเราจะทำมันทั้งทีทำทั้งทั้งที่กลัวแต่สิ่งหนึ่งมันบอกกับตัวเองค่ะว่าหากฉันต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วฉันต้องลุกออกมาทำหรือฉันต้องทำในสิ่งที่ฉันไม่เคยทำเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มเรียนรู้พัฒนาและเรียนรู้จากคนประสบผลสำเร็จวันนี้กับการตัดสินใจของเรามันไม่มีอะไรค่ะเมื่อเราเปลี่ยนที่ทำงานใหม่เช่นว่าเราย้ายที่ทำงานใหม่คุณก็ต้องไปศึกษาหรือว่าไปเรียนรู้งานของเราหรือไปสร้างความสัมพันธ์กับนะคะบุคคลหรือว่าคนในที่ทำงานใหม่เช่นเดียวกันเราต้องไปเรียนรู้และลงมือทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำแต่วันนี้กับการที่เราสร้างหรือว่าสร้างธุรกิจของเราในการก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์วันนี้ไม่แปลกทำไมทุกๆคนถึงก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์เพราะโลกออนไลน์จะอยู่กับเราอีกหนึ่งร้อยปีเราจะคือคนหนึ่งที่นะคะเขาเรียกว่ารอให้โลกเปลี่ยนไปก่อนหรือเราจะรอเปลี่ยนไปพร้อมๆโลกซึ่งวันนี้เราตัดสินใจได้เฮ้ยฉันขอเลือกคนหนึ่งที่เปลี่ยนไปพร้อมโลกหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่คะหนูสร้างตัวตนไม่ทันหรอกค่ะมีแม่ค้ามากมายเหลือเกินเกิดในโลกออนไลน์วันนี้หากเราล่วงรู้คีนี้เมื่อเราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยมีแม่ค้าคนเกิดขึ้นมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้แต่ละคนแตกต่างในการไปต่อนั่นก็คือความสม่ำเสมอและนะคะเขาเรียกได้ว่านะคะอดทนรอและฝึกฝน หรือเปล่าวันนี้หลายๆคนถามว่าพี่ขาในวันเริ่มแรกพี่ขายสินค้าได้เลยหรือเปล่าคะไม่ค่ะนะคะไม่เลยค่ะนะคะตอบกันนะคะแบบเขาเรียกว่านะคะต้องยอมรับเป็นเนื้อแท้นะคะว่านะคะเริ่มแรกคือขายสินค้าไม่ได้สักสิไม่ไม่ได้สักสิไม่ได้สักชิ้นนะคะทำไมนะคะนั่นไม่แปลกค่ะเพราะทำไมคะเราเริ่มที่จะใหม่ๆแต่คุณจะรอหรือว่านะคะเขาเรียกว่าอดทนรอในสิ่งที่เราทำได้ไหมหากวันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงตัวสักนะคะประมาณไม่ถึงปีแล้วเรานะคะมีรายได้ในทุกๆวันคุณจะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงไหมซึ่งมันตอบกับตัวเองได้ค่ะว่าฉันยอมเปลี่ยนเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้คนเห็นเรามากที่สุดนั่นก็คือการออกหน้ากล้องเราทำทั้งๆหรือว่าโค้ชทำทั้งๆที่กลัวถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะไม่ว่าคนรอบข้างหรือในสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไปนะคะหลายๆคนอาจจะนะคะบอกว่ามันบ้าไปแล้วหรือว่ามันลุกขึ้นมานะคะ ปิดเต้นเพราะเราเองแต่ก่อนไม่เคยที่จะเป็นแบบนี้เมื่อเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจะทำในสิ่งที่เรา ไม่เคยทำ นั่นไม่แปลกค่ะคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นสามีของเราพ่อแม่ของเราเฮ้ยมันบ้าไปหรือเปล่านั่นคือมันไม่ทำให้เราเขาเรียกว่าเมื่อเราตัดสินใจเราจะเดินตามไอดอลหรือคนที่เขาประสบผลสำเร็จเมื่อเราตัดสินใจคุณจะยอมเปลี่ยนตัวเองและคุณจะไม่ได้ยินเสียงใครหรืออะไรมาทำให้การสั่นคลอนในการไปต่อของเราได้ถามว่าในการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันมีนะคะเหตุการณ์สถานการณ์อะไรไหมที่ทำให้เราท้อมีบ้างค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะคนไม่รู้หรอกค่ะว่าใครจะดูเราหรือไม่ดูเราแต่ทุกๆครั้งในการออกมาให้ซึ่งคีย์มันสำคัญมากๆนั่นก็คือฉันกำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนเมื่อเราร่วงรู้ความลับนี้ค่ะมันทำให้หัวเราฟูหรือว่าพอพองโตก่อนที่เราจะออกมามาไร้หรือว่าออกมาแบ่งปันเกี่ยวกับการที่เราตัดสินใจเมื่อฉันทำอย่างไรล่ะที่ฉันจะออกหน้ากล้องหรือใครเขาจะเห็นฉันมากที่สุดเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันทำอะไรหรือฉันขายสินค้าอะไรอยู่นั่นก็คือการที่เราต้องออกหน้ากล้องเพราะมันจะทำให้คนเห็นเราเยอะที่สุดวันนี้กับการที่นะคะหลายๆคนอาจจะรอในการแชร์ตัวเองเข้านะคะนั่นก็คือการเข้ากลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้นะคะกลุ่มต่างๆเราขอเข้าร่วมกลุ่มนะคะนั่นก็คือการแชร์ตัวเองเข้าสู่กลุ่มเพื่อทำให้เขามองเห็นว่าเฮ้ยฉันก็คือคนหนึ่งที่มีตัวตนฉันทำอะไรอยู่ฉันขายสินค้าอะไรอยู่นะคะวันนี้แม่ค้าหลายๆคนอาจล้มหายตายจากเช่นหากเราไม่คือเราจะอดทนรอหรือว่าในสิ่งที่เราทำ นะคะ ได้หรือเปล่าเท่านั้นวันนี้กับการเป็นแม่ค้าออนไลน์เราก็เหมือนกันเราเห็นเขาเออเขาสร้างรายได้ได้ในโลกออนไลน์ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตมีบ้านมีรถมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งเราไม่ต้องออกไปนำเสนอขายสินค้าซึ่งแต่ก่อนเราก็คือคนหนึ่งค่ะเราชอบการขายอยู่แล้วแต่การขายสินค้าของเราเราต้องออกไปนำเสนอขายสินค้ากับนะคะคือเราต้องออกไปทุกๆวันถ้าถามว่าเคยได้อยู่บ้านหรือว่านะคะใช้ชีวิตนะคะไม่ค่ะนั่นก็คือตื่นเช้ามาฉันต้องรีบเร่งที่จะออกไปวันไหนฉันไม่ไปนั่นก็คือไม่มีรายได้ แต่เมื่อเกิดนะคะเรามองเห็นหรือเราตัดสินใจก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์มันจะบอกว่าเฮ้ยนะคะฉันเจอแล้วทางรัดทางรอดฉันเจอแล้วนะคะหากตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันจะลุกขึ้นมาทำและลงมือทำตามคนที่ประสบผลสำเร็จหรือไอดอลของฉันนั่นไม่แปลกทำให้เราตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์นะคะและที่สำคัญค่ะนะคะเราต้องกล้ากล้าที่จะออกมากล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างวันนี้เรากล้าหรือว่าเรายังบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอกหนูไม่สวยเหมือนพี่ไงคะนะคะบอกได้เลยค่ะว่าอันนี้ไม่เถียงนะคะเพราะนะคะนะคะเราแต่เมื่อเรามองกลับไปในก้าวแรกที่เราเริ่มทำค่ะเราก็ไม่ได้พูดเก่งเราก็ไม่ได้นะคะคือสวยแต่เราสามารถพัฒนาตรงนี้ได้ไหมทุกๆ ครั้งในการไลฟ์จบนะคะโค้ชต้องไปนั่งไลฟ์ดูไลฟ์ของตัวเองค่ะว่าเฮ้ยวันนี้ฉันไลฟ์เป็นอย่างไรบ้างฉันสามารถปรับปรุงหรือเพิ่มเติมตรงไหนได้บ้างแสงมันเป็นยังไงบ้างหรือว่า feel นะคะข้างหลังหรือว่าการแต่งตัวของฉันเป็นอย่างไรบ้างเราเอานะคะในสิ่งที่เราทำแล้วเรามาปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงหรือนะคะเขาเรียกว่าได้ว่าเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เราไม่ได้คือเราเรามองแต่เราไม่ได้อิจฉาแต่เรามองว่าเฮ้ยคนนี้ทำไมเขาพูดเก่งจังคนนี้ทำไมเขานะคะคนดูเยอะจังคนนี้เขาทำอย่างไรเขาพูดอย่างไรเขาดึงดูดอย่างไรนั่นก็คือเราเอาตัวของเราไปสนใจหรือว่าไปดูแม้กระทั่งในการทำธุรกิจของโค้ชทำไมโค้ชต้องยกตัวอย่างในระบบ ที เอส ดับเบิลยู เพราะโค้ชทำธุรกิจออนไลน์ค่ะเกี่ยวกับระบบ ที เอส ดับเบิลยู สิ่งหนึ่งที่โค้ชเข้าไปเรียนรู้ในทุกๆเช้านั่นก็คือไปดูคุณครูพัสตาสสิริธนากุลค่ะว่าเฮ้ยคุณครูทำอย่างไรคุณครูโพสต์ขายสินค้าอย่างไรนั่นคือการแกะรอยไม่ว่าเราจะเข้าไปเรียนในหน้า Facebook ของคุณครูค่ะคุณครูจะสอนเรื่องการตลาดแต่หน้านะคะเพจนะคะครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตหรือครูสิตานะคะกฎนะคะพรสวรรค์ปั้นเองได้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดและเรานำมาปรับใช้กับนะคะเทคนิคนำมาปรับใช้กับการ เขาเรียกว่านำมาปรับใช้กับอาชีพของเราได้อย่างไรวันนี้ในการเรียนกฎจักรวาลและแรงดูดเราไม่ได้นั่งมโนหรือนั่งอยู่เฉยๆแต่เรามีงานของเราที่ทำและการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตสร้างรายได้ได้อย่างไรนะคะวันนี้งานของเราเราต้องดูงานของเราด้วยค่ะว่างานของเรามีเพดานรายได้ไหมมันสามารถสร้างอาชีพ ของเราได้หรือเปล่านะคะวันนี้โดยที่การที่เราไม่สนใจทางมาทางไปค่ะว่าเฮ้ยมันจะมาจากตรงไหนแต่เรารู้ว่างานของฉันนั่นก็คือการเปิดรับการไหลเงินกะเขาเรียกว่าการเปิดรับการไหลของเงินทุกๆทิศทุกทุกทุกทิศทุกๆทางหลายๆคนบอกว่าพี่ขานะคะหนูนะคะรายได้ไม่พอกับรายจ่ายวันนี้การก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ซึ่งมันบอกได้เลยว่านะคะซึ่งมันนะคะเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดซึ่งเราได้เจอกันตรงนี้นะคะคุณก็คือมีอินเทอร์เน็ตหรือว่ามี Facebook หรือคุณสร้าง Facebook ไว้เฉพาะคุยนะคะ นิดๆหน่อยๆสร้างไว้แบบนั้นวันนี้ทำไมเราไม่จับเอาโลกออนไลน์เริ่มที่จะออกมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มที่จะก้าวเข้าสู่แม้ว่าเราทำกำไรนะคะห้าบาทสิบบาทมันก็คือกำไรนะคะวันนี้กับการที่เราบอกว่าเฮ้ยทำไมรายจ่ายของฉันมากกว่ารายรับเราหาอะไรเพิ่มจากโลกออนไลน์ได้ไหมซึ่งการที่เราเจอกันนั่นก็คือคุณเสียค่าบริการอินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่ามี ไวไฟ อยู่แล้ววันนี้กับการสร้างอาชีพนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือว่าโลกออนไลน์โลกออนไลน์มันง่ายมากๆหนึ่งก็คือเราต้องกล้ากล้าทำในสิ่งที่แตกต่างนะคะสองนั่นก็คือเราออกมาสร้างตัวตนโดยการกินการใช้การทานสินค้าซึ่งโค้ชได้ยอมรับเป็นเนื้อแท้ค่ะว่าตอนแรกๆขายได้ไหมไม่เลยค่ะนะคะแต่เราทำไมคะเราต้องทำนั่นก็คือทำสม่ำเสมอวันนี้กับการที่คนนะคะเก่งไม่กลัวค่ะกลัวไม่ทำนะคะกลัวไม่ทำทำไม่กลัวกลัวทำทีทีและนะคะ คือเก่งไม่กลัวอีกอย่างหนึ่งค่ะนั่นก็คือกลัวคนที่ซ้ำทำซ้ำๆทีๆและก็บ่อยๆวันนี้เราจะเลือกเป็นคนหนึ่งที่นะคะสร้างรายได้หรือว่าไปพร้อมกับโลกออนไลน์หรือเปล่านะคะนั่นก็คือหนึ่งนะคะการที่เราทำไมคะต้องกล้าก่อนนะคะสองออกมาสร้างตัวตนโดยการใช้การทานการกินสินค้าสามนั่นก็คือการอดทนรอค่ะนะคะซึ่งทำไมคะแม่ค้าออนไลน์บอกได้เลยนะคะว่าล้มหายตายจากจากโลกออนไลน์นั่นก็คือเขาไม่อดทนในการไปต่อวันนี้เรามีเครื่องมือพิเศษค่ะในการที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือเราใช้กฎจักรวาลและแรงดึงดูดซึ่งแม่ค้าอาจหลายๆคนเขาอาจจะไม่ล่วงรู้ความลับนี้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้นั่นก็คือการที่เราอดทนรอมันไม่มีใครที่นะคะสร้างเสร็จวันเดียวนะคะวันนี้ เปรียบเสมือนทำไมคะที่ยกตัวอย่างบ่อยๆนั่นก็คือกรุงโรมนะคะไม่ได้สร้างเสร็จวันเดียวเช่นเราเหมือนกันวันนี้เราเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ไหมหากเราคือคนหนึ่งที่ต้องที่เขาเรียกว่านะคะเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้การสร้างตัวตนหรือออกมากินมาใช้มาทานสินค้าของเรานะคะมันก็เป็นการสร้างตัวตนของเราหรือเราไปทุกช่องทางไม่ว่าจะทุกโซเชียลนะคะเข้านะคะออกช่องนี้บ้างนะคะโผล่ช่องนั้นบ้างหรือว่าโผล่นะคะไปแอปพลิเคชันค่ะที่มันสร้างตัวตนของเราได้ไวมากๆค่ะนั่นก็คือทำไมคะแอปพลิเคชัน TikTok วันนี้เราเข้าไปเล่นหรือยังหลายๆคนบอกว่าพี่ขาหนูไม่รู้ว่าหนูจะออกมาแบ่งปันอะไรหรือสร้างอะไรคนหนึ่งคนค่ะเราก็คือเป็น unlimited ใช่ไหมคะโค้ชอาจจะใช้คำพูดนะคะภาษาฝรั่งนะคะอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่นะคะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะคือเรา ก็จะมีนะคะหนึ่งเดียวนั่นคือมีหนึ่งเดียวเราก็จะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าหนึ่งเดียวนั่นคือ unlimited ใช่ไหมคะวันนี้กับการลอกเลียนแบบไม่ว่าจะเป็นการที่เราไปเรียนจากคุณครูพัฒนาสศิธนากุลซึ่งคำนะคะสอนหรือว่าจากคุณครูคุณครูก็ได้สอนเราโค้ชก็เอาในสิ่งที่โค้ชนะคะเรียนรู้และออกมาถ่ายทอดกับเพื่อนๆในสไตล์ของโค้ชวันนี้เราไม่สามารถไปลอกเลียนแบบใครได้แต่ว่าทุกๆคนจะสอนในสิ่งที่เข้าใจและจะสอนในแบบสไตล์ของตัวเราวันนี้เราจับหรือว่าเรามีนะคะ เขาเรียกว่านะคะเป็นหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้ว วันนี้กับการเข้าไปสร้างตัวตนในโลกหรือว่าแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะนะคะสิบห้าวินาทีเอ่ยหกสิบวินาทีเอ่ยเราสามารถเข้าไปสร้างตัวตนตรงนั้นได้ วันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่ขาหนูไม่ทัน Facebook นะคะนะคะกับโลก สามจี สี่จี สี่จี โอเคเราไม่ทันไม่เป็นไรแต่แอปพลิเคชัน TikTok เป็นแอปพลิเคชันใหม่ไม่ว่าเราจะเป็นใครเราไปทำทันช่วงนี้และเราสามารถทำงานครั้งเดียวโดยการที่เราไปสร้างตัวตนใน TikTok เราสามารถนะคะโหลดหรือว่าแอปมาโพสต์กับหน้า Facebook ของเราก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆหลายคนบอกว่าไม่สวยซึ่งแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะเป็นแอปที่บอกว่า นะคะคือนะคะไม่สวยก็ทำไม่สวยได้คือมีเขาเรียกว่าอะไรคะมีนะคะฟังก์ชันหลายๆอย่างเราลองเข้าไปเล่นหรือยังวันนี้กับการสร้างตัวตนในแอปพลิเคชัน TikTok และก็มีเพลงต่างๆให้เราเลือกมากมายค่ะเป็นการสร้างตัวตนง่ายๆและก็ง่ายมากๆเลยในการนะคะเข้าไปเล่นแอปพลิเคชัน TikTok นะคะและก็นะคะสิ่งที่สี่ key ที่สำคัญมากๆในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราค่ะเราจงใช้ความสนุกค่ะและก็ความเบิกบานออกมาสร้างตัวตนหรือว่าสร้างความเบิกบานเพราะ key สำคัญนั่นก็คือคือความเบิกบานวันนี้กับการลงมือทำของเราในทุกๆอย่างค่ะเราใช้ความเบิกบานในการนำทางแต่ก่อนโค้ชก็ไม่รู้ค่ะในการขายของเราก็คือคนหนึ่งค่ะที่ชอบการขายของแต่พอเรามาเรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลและแรงดูดเฮ้ยบางครั้งการที่เรานั่นก็คือเราหมกมุ่นหรือเราคิดนะคะคือฉันทำอย่างไรฉันจึงจะขายได้ทำอย่างไรฉันจะปิดลูกค้าคนนี้ทำอย่างไรฉันจะพูดชักแม่น้ำทั้งห้ามาอย่างไรให้คนนี้เข้ามานะคะซื้อสินค้าของฉันได้ซึ่งแต่ก่อนเราจะเป็นคนแบบนี้แต่พอเราเรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลมันกลับค่ะว่าเฮ้ยนะคะเราคิดไปในอีกส่วนหนึ่งค่ะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะคะนั่นก็คือการที่เราออกมาหน้ากล้องทุกๆครั้งนะคะสิ่งแรกที่เราให้ไม่ว่าจะเป็นให้รอยยิ้มให้ความสุขให้ความเบิกบานนั่นก็คือการให้ให้เสียงหัวเราะให้รอยยิ้มดีๆแต่ก่อนโค้ชก็ไม่เคยทำแบบนี้นะคะวันนี้กับการสิ่งหนึ่งมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เมื่อเราไม่ตัดสินใจแต่เมื่อเราตัดสินใจคุณจะยอมทำและนะคะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมดนะคะยอมที่จะเดินตามคนที่ประสบผลสำเร็จยอมที่จะเปิดใจในการเรียนรู้และก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์หลายๆคนเป็นนะคะเขาเรียกว่าพนักงานนะคะทำงานโรงงานพี่ขาหนูต้องการที่จะหาอะไรฉันจะได้กลับมาอยู่กับลูกฉันกลับมาอยู่กับครอบครัวฉันวันนี้กับการธุรกิจนะคะเกี่ยวกับโลกออนไลน์ซึ่งไม่ว่าเราจะอยู่ไหนเราสามารถทำได้นะคะเรานะคะกำไรห้าบาทสิบบาทนั่นก็คือกำไรนะคะวันนี้กับการเราได้ใช้ชีวิตในการที่อยู่กับครอบครัวในการสร้างออนไลน์ออนไลน์หรือว่าเพียงเรานะคะตั้งกล้องแล้วออกมาไลฟ์สดในการขายของเราก็คือคนหนึ่งที่ชอบขายแต่การขายของเราคือมันเปลี่ยนไปนั่นก็คือการที่เราต้องออกมาหน้ากล้องนะคะวันนี้หากเรานะคะไม่ออกหน้ากล้องแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไรซึ่งการลงมือทำเราในทุกๆวันทำต่อเนื่องนะคะโค้ชเชื่อเหลือเกินค่ะว่าสักวันมันก็มันจะเป็นวันของเราแต่ใครที่จะอดทนรอวันนั้นหรือเราอาจจะเฮ้ยฉันทำมาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่เปลี่ยนหรือทำไมยังไม่มีลูกค้า นะคะกับการพิสูจน์ของจักรวาลที่ส่งมาหาเราในทุกๆวันค่ะนะคะว่าเราจะเอาเอาจริงกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตไหมซึ่งมีในทุกๆวันค่ะโค้ชต้องยอมรับเป็นเนื้อแท้จักรวาลส่งบททดสอบให้เราในทุกๆวันค่ะว่าเราจะผ่านไปได้ไหมเราจะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงไหมเราจะเอาจริงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หรือเปล่านะคะวันนี้กับการตัดสินใจง่ายมากๆเลยค่ะกับการสร้างนะคะเขาเรียกว่านะคะสร้างอาชีพเป็นเห็นเงินล้านและในการจัดโปรโมชั่นต่างๆวันนี้นะคะหากเราต้องการที่จะเป็นคนขายดีเราก็ต้องไปเสพคนที่เขาขายดีหรือคนที่เขานะคะทำอย่างไรเขาพูดอย่างไรเราจะพัฒนาหากเราคือคนหนึ่งที่บอกกับตัวเองว่าฉันเรียนรู้ได้ฉันพัฒนาได้ฉันเป็นแม่ค้าออนไลน์มืออาชีพได้เราใส่คำพูดตัวเองให้แบบนี้บ่อยๆนะคะวันนี้กับการตัดสินใจง่ายมากๆค่ะในการก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ Day นี้ Day ที่สิบเก้าแล้วนะคะสำหรับปฐมฤกษ์แห่งชัยชนะใครที่เข้ามาใหม่นะคะ นะคะให้คุณนะคะไปเรียนนะคะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเลเวลหนึ่งค่ะโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะเป็นเลเวลอนุบาลแล้วเราสามารถเรียนควบคู่กับปฐมฤกษ์แห่งชัยชนะยี่สิบเอ็ดวันนี้โค้ชนะคะนะคะเป็นโปรแกรมที่คุณครูจงใจสร้างเอาไว้ให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตหากคุณครูคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะคุณครูสอนเราไว้หมดทุกอย่างแล้วใครได้เรียน เรียนแล้วลงมือทำมีค่าเท่ากับร้อยเรียนแล้วไม่ลงมือทำมีค่าเท่ากับศูนย์วันนี้หากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเอานะคะเขาเรียกว่านะคะสิ่งที่โค้ชแบ่งปันไปลงมือหรือว่าปฏิบัตินะคะเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกลองหรือยังวันนี้เราไม่มีก้าวแรกแล้วเราจะบอกตัวเองได้อย่างไรว่าเฮ้ยก้าวแรกของฉันเป็นอย่างไรก้าวที่สองก้าวที่สามฉันพัฒนาหรือปรับปรุงตัวเองได้หมดไหมมันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดค่ะแต่ทุกอย่างล้วนเกิดจากการพัฒนาฝึกฝนวันนี้เราคือคนหนึ่งที่พัฒนาได้ไหมเราคือคนหนึ่งที่นะคะเขาเรียกได้ว่าเราคือคนหนึ่งที่นะคะพัฒนาได้ไหมเรียนรู้ได้ไหมมันไม่มีใครที่ไม่เรียนรู้ทุกคนนะคะขนาดคนที่เขาประสบผลสำเร็จเขาก็ยังเรียนรู้แล้วเราเป็นใครที่เราจะไม่เรียนรู้วันนี้เราอนุญาตตัวเองให้ตื่นรู้หรือยังเราอนุญาตตัวเองให้เปลี่ยนแปลงชีวิตไหมหรือเรายังคิดว่าเฮ้ยฉันก็มีชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะคะหากคุณบอกตัวเองว่าคุณมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วนั่นก็คือนะคะก็คือนะคะคุณก็คือไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่โค้ชมั่นใจค่ะว่าใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาจะลุกขึ้นมารับผิดชอบและเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตและเขาจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยนะคะฉันไม่กลับไปแล้วนะอดีตที่ผ่านมาฉันต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นคนไหนและคุณจะบอกตัวเองในทุกๆวันค่ะว่าอีกนิดเดียวนะนะคะอีกนิดเดียวนะเท่านั้นนี่ก็คือคนที่ตัดสินใจประสบผลสำเร็จนะคะวันนี้นะคะใครได้ฟังคลิปนี้โค้ชโชคดีมากนะคะสวัสดีโค้ชหนูนานะคะ วันนี้นะคะ Day ที่ สิบเก้า แล้ว ยี่สิบเอ็ด วันนี้เรายังจะโปรแกรมจิตไปพร้อมๆกันค่ะโค้ชไม่รู้ค่ะว่าใครจะฟังหรือไม่ฟังแต่ทุกๆไลฟ์ในการออกมาเราบอกกับตัวเองเสมอว่าใครได้ฟังฉันขอให้เขาได้เกิดการตื่นรู้แม้เพียงหนึ่งคำพูดของฉันเมื่อเขาได้ฟังขอให้เขาได้เจอคุณครูพัสตาสัสริธนากุลขอให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไวกว่าฉันและเร็วกว่าฉันที่ได้รับทุกๆเรื่องราวที่นานำออกมาแบ่งปันล้วนเกิดจากการที่เราลงมือทำอาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้างนะคะทั้งหมดทั้งมวลไม่มีเจตนาค่ะให้ขุ่นข้องหมองมัวใจค่ะแต่ทุกอย่างเพื่อสื่อให้ว่าเฮ้ยฉันได้เปลี่ยนแปลงจากการเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันฉันอีกคนหนึ่งที่นะคะจะไปต่อนะคะหรือว่าออกมาเป็นแสงสว่างอีกดวงหนึ่งค่ะในการใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลนะคะวันนี้กับการตัดสินใจของเรานะคะนะคะโค้ชไม่รู้หรอกค่ะโค้ชรู้แต่ว่าเมื่อฉันให้มากพอเดี๋ยวจักรวาลส่งของขวัญนะคะมาให้ฉันเองนะคะวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรามันง่ายเริ่มจากการที่เราต้องให้ตัวเองมีความสุขนะคะไม่มีคนประสบผลสำเร็จคนไหนที่ทำเหมือนเดิมค่ะแล้วเขาได้รับผลลัพธ์ใหม่วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเมื่อเราต้องการผลลัพธ์ใหม่เราก็ต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตต้องมาทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำวันนี้กับการอดทนเราอดทนนะคะหรือว่า เราอดทนกับสิ่งที่เราทำได้ไหมนะคะวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันง่ายแล้วเรามาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ